เอาละ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คนล่าหนูก็ดี บ่มีคลิปหยังครับ สิมาเฮ็ดล้างผัก สิไปทำบุญนะครับเนาะ มาแจกพี่แจกน้องเพิ่นกินนะครับเด้อ พี่น้องเอ้ย นี่ก็เอามาแต่ลพบุรีเฮาล่ะครับ นี่ก็จะมาแจกพี่แจกน้อง บ้านโนนม่วงครับ ตำบลโนนสัง อำเภอหนองบัว เอ้ย อำเภอหยัง อำเภอ
บ้านโนนม่วง อำเภอนากลาง
อำเภอนากลางครับผม
จังหวัดหนองบัว
จังหวัดหนองบัวลำภูเฮานะครับเนาะ กลับมาฮอดเมื่อคืนประมาณ 2 ทุ่มครับพี่น้อง ออกจากลพบุรีก็บ่ายโมง วันนี้ก็สิมาแต่งผักใหม่ เพราะว่ามาฮอดมันแดดนะครับ ผักก็สิเสียแน่
นี่ก็ฝนตกค่ำก็เลยแต่ง
ครับ เมื่อคืนมาจอดรถไว้ฝนตกค่ำอีกพี่น้องเอ้ย
แจกพี่แจกน้องเฮา
เอาไปแจกพี่แจกน้องทำบุญนำ ใส่บาตร ใส่บาตรนำเช้าเนาะ ผู้เฒ่า โอเคครับผม นี่ก็พ่อตาน้อยนะครับเนาะ <laughs> มานำกันเมื่อวานนี่ก็มาแต่งผักคือกันแหละครับ นี่ครับ
มาเด้อ มาเมืองไทยมายามเด้อ จะมันจะเขียนได้
ก็อยากเห็นสาวเยอรมันเด้อ เยอรมัน สวีเดน อิตาลี
อยากมีลูกสาวทั้งคุณ
น้องสาวแอนนานะครับ แล้วก็ครูบีนะครับ แล้วก็น้องแอมนะครับ สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน แล้วก็แอนนา สาวไกลบ้านนะครับผม แล้วก็บีบีนะครับ น้องเปิ้ลนะครับ อยู่อังกฤษนะ ชนะภาที่บอก <laughs> คุยเมื่อคืนนี่นะครับ น้องกัน มาเบิ่งเด้อ
ตากระสอดอยู่หมดคืนแล้วมานำกัน ขับรถก็ได้ดีไป บ่ง่วงนอน
ครับ
มีหมู่คุยบอกเพิ่น
เอา มื้อนี้ฟังตาเว้าได้อบัดนี้พี่น้องนะ
ดีแล้ว ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเด้อ ลูกหลานเอ้ย ก็นั่งเป็นหมู่มาเบิดคืน ผู้นั้นคุยมาก็คุยกันตอบกันอยู่หั่นเบิดคืน โชเฟอร์ก็บ่ได้เหงาแหม ดีคือหยังเนี่ย ผู้ใดล่ะลูกหลา เพิ่นก็บอก มันดีแท้น้อ คันบ่มีโควิดก็มาเมืองไทยแหน่เด้อ มายามแหน่
เที่ยวหาได้ติ
มาเที่ยวหาแหน่ มาเบิ่งดู เอาหัวใจจริงๆ นี่ล่ะ ไอ้เฮานั่น ดีคักดีแน่เว้ย
นะ ไปแล้วเจ้าแจ้งของเอาไปไม่ใช่สบายเลย จะยังไปแน่ไปเอาไปเลย
เออ ก็ได้แล้วนี่ละวะ
แล้วแล้ว แจ้งไปเครื่องบอกแป้งเอาไปถุงนึง
เออ
เอาไปแก้ถุงนึงเอาไป
เป็นนั่นละ
อันนี้ไปเทถิ่มที่อีเพชรก็ได้ที่หน้า
ที่พุ่นละ ที่เฮาหาได้ตัดหญ้า อันเฮาบ่เมียก็ได้ตัดหญ้า ต้องไปเทบนพุ่น เอาไปพุ่นแล้ว บนกองไม้แห้งๆ เททับลงหั่น มันเขากับเขา ล้างในเด้อถุงลูก ล้างกับปีนเด้อ
ที่นั่นให้หยัง เทมันจะเป็นปุ๋ย เทให้หญ้าตัว
จังแล้วบอก
คนละเรื่อง ว่าเทให้หั่น เราล้างถุงใส่ผัก
ไปแต่งเอา มันสิเป็นตาเอาติ
กูว่าบ่ต้องไปหาดอกกล้วย บ่มี
บ่มีดอก
โอ้ย มันงามดอกขี้เดา กูยังว่าอยู่ เป็นไปบ่ได้ดอกแล้งปานนี้
กล้วยมันแล้ง
บ้านโนนงาม แถวห้องที่ถามให้กันได้อยู่ที่บ้านโนนงาม 10 เคีย 20 เคีย หาได้ส่ำนี้เอาบ่ แล้วถามราคามาบอกบ่ได้ ให้เบิ่งหวีกล้วยก่อน ไปวางซี่ ต้องไปเบิ่งก่อน ไปเว้ากันตกลงกันเอา สิไปต่อไปให้เท่าใดมันก็แล้วแต่กล้วยงามบ่งาม ก็วางซี่แล้ว บ่ได้ก็บ่เอาเด้ล่ะ
แล้วกล้วย ปลากล้วย
เมี่ยงมันบัดนี้
โอ้ คนละ 10 ไร่ 30 ไร่ ไม่น่าปลูกทุกกล้วย
ว้าย
มันจะอยู่มาก โอ้
หายเร็วเด้อโควิด ให้ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวมายามตาเนี่ย อยู่นำกันล่ะกับหลานชายนั่น แต่สิได้ม่วนๆ นำกัน ตาเฮ็ดเป็น โอ้ย ตาก็สิมีหมู่คุยคือโตนั่นล่ะ ก็มันเฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะ ห่ามันนี่ ก็ได้อยู่นำกันก็พอได้ปรึกษากันได้เด้ ก็สิได้โทรคุยให้แนวนั้นแนวนี้อยู่เด้ ตั้งไว้ให้ตา ตาเฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็น เลี้ยงของเลี้ยงนั่น
เฮ้ย 60 อันนี้ 60
เอาไว้พูดไปน้ำ เอาไปที่ไหน
น้ำอยู่นี่ละ อันนั้นว่าไอ้น้ำ ตา
ถ้ามันใช่อยู่ในผู้เฮ็ดนี่เด้ มันซ่า มันอย่างแค่นี้มันนั่งปุดๆ รวมกันอยู่น่ะ
ก็น่านะครับเนาะ ก็
โอ้ แต่ว่าเราไปเฮียนเดียวให้กินหมด มันหลายโพดเป็นต้นน่ะ คนอยู่บ้านผู้มันมา พอได้ต้อนเพิ่น ที่ตากแดดเอาไปทางพุ่นก่อน คนตากแดด บ่ได้ไป บ่ได้ขึ้นดอก
ไว้รถออกไปตากแดด
หนาวคือฮ้อนเนาะ อยู่ประเทศนั่นเนาะ
เยอรมัน
โอ้ เยอรมัน
เยอรมัน เยอรมัน เอาเด้อน้องตุ๊กตา
ก็อยู่พุ่นอยู่เด้อ
น้องตุ๊กตาบอดี้ฟิตนะครับเนาะ มาเบิ่งกินผักนำกันนะน้องตุ๊กตา
เออ บอกเพิ่นนะ ลูกชายตาก็อยู่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ลาวได้บินมาเบลเยียม แล้วมาอยู่เบลเยียม
เบลเยียม
เออ เบลเยียม เบลเยียมนั่นล่ะ
เบลเยียม
ไอ้ที่อยู่เยอรมันนั่นล่ะ ยังอยู่เมืองอีหยังเขาเว้าฟังอยู่ ตาจะจำบ่ได้ ไปพ้อคนไทยก็ใจดีคัก โอ้ย เขาเจ้าโทรมาพุ้นแล้วล่ะ นิสัยดี คนหนึ่งอยู่สุรินทร์ คนหนึ่งอยู่บุรีรัมย์ โทรมาทักทายอยู่ อยู่ดีสบายบ่น้อ พ่อแม่ว่าดีๆ สบายคัก จนบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว เฒ่าจนเซาเฮ็ดเวียก <laughs> อยู่นำลูกนำหลานซื่อๆ สิไปเลยบ่ได้ดอก พ่อใหญ่ดีทันได้มาอยู่ อีเวียดว่าเฮ็ดหยังกินให้ลาวกิน สิต้มไก่คือใดบุ เออ สิไปเทอีกเทื่อหนึ่งสองเทื่อพุ้นแล้วมันจั่งสิแล้ว อีเวียดก็บ่เฮ็ดซอยอีห่านก็เลยเมีย
อันนี้ใส่ถุง
เออ เอามาให้มันกล้ามก่อน สลัดถุงปิ้นก่อน ปิ้นสลัดเลยลูก ปุ๊บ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 
เอาไว้แจกคน
เอาไว้นำ ก็เอาไปพอกินนั่นล่ะ เอาไว้บ้านละหลายก็ มีคนนั้นได้มาซื่อๆ เดี๋ยวนี้ อันว่าเฒ่าห่มกับว่าข้า อสม. ลูกน้ำลูกเนิ่มอยู่นี่
พอ
พอ พอ เอาเฮียนเดียวนึงเนาะล่ะ โอ้ เอาอีกจักหน่อย อีเต่าก็สิมาอยู่บ่ได้แต่ อีเต่าสิมาเอากวด อันนั้นบ้านซ้ำน้อง มันมีหลานมี เขาสิมาเอากวดไปใส่หน่อไม้ เออ แล้วก็ปั่นเขาก็บ่หลายดอก ก็บ่ได้กินแล้วนั่นล่ะ ผู้ใดก็ได้
อันนี้เอาไว้บ้านเฮา
เอาไว้บ้านนั่นล่ะ
นี่ก็ตาม
เอาไปพึ่งไปพุ่นล่ะ เอาไว้เทิงรถก็ได้เด้ หาแนวปูใส่ละวางลงหั่น มันหลายอยู่เว้ย บ่แม่นน้อยเว้ย ไปหันกันเน่าถิ่มทั้งตัว เอานี่ไปเลยนี่ เออ เอาไปวางขึ้นเทิงรถพุ่นล่ะ มันแดดสิส่องบ่มื้อเว็น
ส่อง
บ่ส่องก็ไปวางไว้นี่ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ข้างนอก เออ เอาแฟนเอาไปถุงหนึ่ง เอาไว้ถุงหนึ่ง ด้วย จับเอาเว้ย อีหยัง โอ้ย คนบ่เอาไปสุบเว้ย ตาว่าเอาไปสุบไม้พุ้น สุบเหล็กพุ้น เออ สุบไปมันน้ำออก เดี๋ยวมันสิบ่ได้เน่า เนี่ยเอาสลัดปุ๊บๆ นี่
10 นาทีละ
เอามาแต่เมื่อไหร่เนาะ
เอาเมื่อคืนนี้
ย่า บัดยามย่ามาแล้วบ่แว่ ยามเพิ่นเมียทำท่าแว่เด้อ เพิ่นสิไปอันพุ้นก่อน แว่ซะก่อน เพิ่นสิไปทางไกลอยู่
เอาย่าเฒ่าสิ
แม่น
ว้าย ย่าเฒ่าก็มาสิเนี่ย เนี่ย
ทำท่าไว้ได้อย่างเดียว
เฒ่ามากอยู่แม่
แต่ว่านี่คืองามอยู่หำนี่แหม
เอ้ย ย่าเฒ่าก็มา บ้านนี้ก็ย่า
เอ้ย จังซั่นล่ะ สุบกันใส่กันล่ะ ปิ้นสลัดสุบๆๆ ไว้ก่อน เอาอันนี้บัดงามต้องๆ อยู่นี่แหม
งามแต่มันสิ
เป็นจังใดอันนั้นแหม หัวอีเขียวนี่แหม
หัวอีเขียวก็คือเก่านั่นล่ะ
ไปเปล่าๆ บ่อยากไปเห็นได้สมศรี ว่าจังซี่ล่ะ ว่า โอ้ย ว่าบ่ว่าแล้วสิบ่ได้เห็นกันเด้บัด เอากินกินละ แล้วมาแตะพุ่นแล้ว เขาวัดแล้ว มื้อนี้ของวัด ของวัด อยากว่ามาแล้ว แม่เนี่ยมีได้ของ นี่นะล่ะเฒ่า
พอแล้วบัด เป็นจักนาทีแล้ว <laughs> 12 นาทีแล้วครับบัดนี้ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้นะครับ พี่น้อง ก็คนทางไกลเข้ากันนะครับ น้องแอนนา น้องบี น้องเปิ้ล น้องชนะภา น้องตุ๊กตานะครับผม แล้วก็ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อ มันหลายครับ <laughs> คนล่าหนูจำบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็พ่อตาน้อย มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องส่ำนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวสิเอาผักไปแจกเพิ่นแล้วครับผม สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีนะครับผม
เออ เป็นจังซั่นล่ะเว้ย
เทปหน้าพ้อกันใหม่ครับ